สวัสดีครับ เรากำลังคุยกันถึงเรื่องภาษาอังกฤษในการประชุม คำว่า motion หมายถึงข้อเสนอเป็นทางการ เราใช้ศัพท์นี้เมื่อมีข้อเสนอในที่ประชุม เช่น I have a motion for the meeting. ผมมีข้อเสนอสำหรับการประชุม I have a motion for the meeting. หลังจากสมาชิกในที่ประชุมได้ฟัง motion หรือข้อเสนอนั้น และได้คุยกันแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องลงเสียงว่าจะรับรองข้อเสนอนั้นหรือไม่ โดย vote V O T E หรือการออกเสียง ส่วนใหญ่แล้วจะออกเสียงโดยการยกมือขึ้นนะครับ วิธีนี้เรียกว่า a show of hands อีกครั้งหนึ่งครับ a show of hands ประธานอาจจะพูดว่า let's have a show of hands เราออกเสียงโดยยกมือกันเถอะ Let's have a show of hands. เขาจะต่อว่า all those in favor of the motion ในความหมายว่าใครเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ all those in favor of the motion เพราะว่า in favor of มีความหมายว่าเห็นด้วย ผู้ที่เห็นด้วยก็ต้องยกมือขึ้นในขณะนั้นนะครับ แล้วประธานจึงถามว่า all those against ซึ่งมีความหมายว่าใครไม่เห็นด้วย เพราะ against หมายถึงคัดค้านหรือไม่เห็นด้วย